สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ วันนี้มาสวยจักหน่อยเนาะ พาไปยามเมืองลอบครับ ใส่ลอบไป เพิ่มนะครับหามาใส่เพิ่มอีกสองหลังนะครับ ไปไปลุ้นเบิ่งหลังแรกน้ำกันครับ มีแต้มบ่ ฝนบ่ตกดอกนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งหามันถึกเนาะ ใส่ถิ่มไว้ นี่เนาะมิสซิลีเนาะ โอ้โหย พญาเข้ารอบแล้วคุณโอ้ยเนาะ สองตัวโอ้ เบิ่งกันนะครับ งูสาม <laughs> ปลาตัวหนึ่งโอ้ คักแท้เนาะ มันถึงแต่งูตัวนี้ งูงูงู โอ้ ปล่อยงูปล่อยงูเขาจะเขามากินปลา ไปไปนี่ไป อือ
งูตัวนั้นดื้อมากเลย
เป็นกินปลาเต็มท้องนะ เลยไปยาก โอ้ยหมานงูเนาะ ใส่หลอบ เอื้อนงูตัวนี้ อีกครับ ใส่ไปอีกคือเก่า มาเบื้องหลังนี้ครับ หลังนี้มิดซีรีนะครับบ่ถือ เบื้องหลังที่สามครับ โอ้ยแดดจ้าเลยเสาร์นี่ ตึกเปลี่ยงเลย โอ้ยหอยนกเป็ดหนามมาหากินปลานะครับ มาเล่นอยู่ สิบกว่าตัวหนึ่งโอ้ หลาย จะได้เนาะเสานี่ คือบ่ โอ้ มาแล้วครับ ปลาดุกตัวหนึ่งครับนี่เอา ยอดบักหอยเขามา ไปเข่าแต่ว่านนะครับหัวเป็นห้อยมาละ อืม ปลาดุกแต้มหนึ่งครับ อืมเข่าท่าครับมันในมุมนี้ ปลาดุกแลนดี โอเค เอาเดี๋ยวใส่ไปขึ้นครับมาเลย เอาไปหลุดเมืองล้างนี่บ้างครับ คือบอก มิดซีรี บ่มีแต้มเลยเสานี่ ใส่อีก ไปหลุนหลังสุดท้ายครับ ไปหลุนหลังสุดท้ายครับ คือบ่เนาะเป็นเงียบๆอันนี้ อืมเอา ไปช่อนแต้มหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ เอามันๆครับมันๆ ปลาเขาหน้าเรื่อยๆอยู่ครับ เขาออกเขาออกเรื่อยอยู่ เขามาว่างไข่เนาะปลา โอ้ยบักหอยกันเถอะ อ่ะคุณ บักหอยนะครับ เอาสรุปผลงานเช้านี้ครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ คอ สองโตนะครับปลาดุกตัวหนึ่ง ประมาณครับเช้านี้ ไป พอได้ มีแนวไว้เฮ็ดกับเขานะครับ พอได้กินอยู่ น้ำขุ่นๆนี่น่าจะเป็นห้อยนกเป็ดน้ำนะครับ มีขนเพิ่น มากินป่าบ่ ไม่อยู่หากิน เอาไปครับวันนี้กลับแล้ว โอเคนะครับ เขากำลังงามนะครับขาดแต่ปุ๋ยแล้วบัดนี้ ย่านแต่แมงลงครับบัดนี้ แมงลง กินเขานะครับ ตายหลาย โอเคครับจังได้ฝากติดตามนะครับ เพจอีสานบ้านโนนทองหลางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ